สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาสาธิตวิธีการรีเซ็ตและทำความสะอาดแผ่นฟอกอากาศของเครื่องฟอกอากาศ Bwell รุ่น PM1330 ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 กดปุ่มปิดเครื่อง ขั้นตอนที่ 2 ให้กดถอดฝาด้านหลังของตัวเครื่องออก ตัวฝาด้านหลังที่ถอดออกจะมีแผ่น Pre-filter สามารถนำไปล้างน้ำทำความสะอาด และควรเช็ดทำความสะอาดให้แห้งก่อนนำมาใช้งานค่ะ หากบ้านไหนที่มีฝุ่นเยอะ แนะนำควรทำความสะอาดทุกๆ 1-2 เดือน โดยใช้เครื่องดูดฝุ่น ดูดทำความสะอาดบริเวณแผ่นฟอก รอบๆแผ่นฟอก และช่องเซ็นเซอร์ คำเตือน แผ่นนี้ห้ามนำไปล้างน้ำเด็ดขาดนะคะ แต่ถ้าหากบ้านไหนที่ใช้แผ่นฟอกอากาศเกิน 1 ปีขึ้นไป แนะนำควรเปลี่ยนแผ่นฟอกอากาศใหม่นะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการฟอกอากาศที่ดีค่ะ หากหน้าจอขึ้นตัวเลข 888 หมายความว่าให้เปลี่ยนแผ่นฟอกอากาศใหม่ หลังเปลี่ยนแผ่นฟอกแล้ว กดรีเซ็ตเครื่องฟอกอากาศ ขั้นตอนที่ 3 กดรีเซ็ตปิดเครื่องโดยไม่ต้องถอดปลั๊ก ต่อมาให้กดปุ่ม Sleep กับปุ่ม Speed พร้อมกันค้างไว้ 3-5 วินาที จะมีเสียงสัญญาณดังขึ้น จากนั้นให้กดปุ่มเปิดเครื่อง หน้าจอจะแสดงเป็นค่าฝุ่น PM 2.5 ตามปกติ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นการรีเซ็ตแผ่นฟอกอากาศค่ะ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะ อากาศเปลี่ยน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ